เลือกโรงงานผลิตอย่างไร จึงได้สินค้าได้มาตรฐานอย่างที่ตัวเองต้องการและไม่เสียเวลาคะ
สำหรับการเลือกโรงงานผลิตนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็ต้องดูถึงมาตรฐานครับ ปกติครับโรงงานนะครับก็ได้รับการอนุญาตจากอย.หรือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และโรงงานนั้นนะครับก็ต้องไปพัฒนาตัวเองให้มีมาตรฐานในระดับสากลที่มากขึ้น ถึงจะได้รับการยอมรับจากลูกค้านะครับ และการันตีถึงคุณภาพและความปลอดภัย ซึ่ง Innovahealth ของเรานะครับก็ได้รับมาตรฐานในระดับสากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GHP HACCP ISO 22000 แล้วก็ฮาลาลครับ ข้อที่2ครับคือเรื่องของความน่าเชื่อถือครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทาง Innovahealth ของเรานะครับได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำระดับประเทศนะครับ ศูนย์สุขภาพ คุณหมอ เภสัชกรนะครับ สถาบันวิจัยนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ให้การยอมรับนะครับ Innovahealth ในการสร้างแบรนด์อาหารเสริม ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นการการันตีนะครับถึงความน่าเชื่อถือของบริษัท Innovahealth ครับ ข้อ3ครับในเรื่องของงบประมาณ แน่นอนครับคุณจะลงทุนนะครับในการสร้างแบรนด์ทั้งทีคุณก็ต้องดูก่อนว่างบประมาณของคุณเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับเพียงพอกับการสร้างแบรนด์หรือไม่นะครับ ซึ่งทาง Innovahealth นะครับถ้าหากว่าคุณมีเงินลงทุนหลักหมื่นประมาณ 7-8 หมื่นบาทนะครับคุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้แล้ว และข้อ4ครับก็คือต้องทดสอบผลลัพธ์ครับเพราะว่าอาหารเสริมหัวใจสำคัญคือในเรื่องของผลลัพธ์ครับทุกสูตรที่ท่านทำท่านต้องได้การทดสอบนะครับกับตัวเองก่อนนะครับในเรื่องของผลลัพธ์ถ้าหากว่าผลลัพธ์ตอบโจทย์ท่านแล้ว ท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจทำแบรนด์ได้ครับนี่คือทั้งหมดนะครับที่เป็นหัวใจสำคัญก่อนที่ท่านจะทำแบรนด์นะครับ